คุณผู้ชมครับ ข่าวนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรดุเดือด และมีผลต่อความรู้สึกอย่างมากเลยครับ หลังจากเหตุปะทะกันที่ช่องอานม้าเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา ตอนนี้มีความคืบหน้าแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ทางโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารี ออกมาชี้แจงแบบเคลียร์ๆเลยว่า ตอนนี้กองทัพไทยเราสามารถยึดพื้นที่สำคัญ และขับไล่ทหารกัมพูชาที่รุกล้ำอธิปไตยของเราออกไปได้สมบูรณ์แล้วครับ บอกเลยว่าเอาคืนมาได้สำเร็จ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงแนวทางปฏิบัติร่วมกันแล้วครับ เพื่อไม่ให้เกิดการปะทะกันอีกในอนาคต โดยมีข้อตกลงที่น่าสนใจสุดๆ ดังนี้ จัดกำลัง 5 ต่อ 5 ทหารทั้งไทยและกัมพูชาจะส่งกำลังฝ่ายละ 5 นาย เข้าไปในพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทหรืออ้างสิทธิ์ร่วมกัน ห้ามพกอาวุธ เจ้าหน้าที่ทั้ง 10 นายที่เข้าไปในพื้นที่นั้นต้องไม่พกอาวุธ เพื่อลดความตึงเครียด ลาดตระเวนร่วมกัน ทั้งสองฝ่ายจะเดินลาดตระเวนร่วมกันบริเวณอนุสาวรีย์ตาออมครั้งละ 15 นาที เข้าออกได้ตลอดเวลา สามารถเข้าไปปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลา โฆษกทบย้ำด้วยนะครับว่า ก่อนหน้านี้ทหารไทยเราไม่เคยเข้าไปในพื้นที่อนุสาวรีย์ตาออมได้เลย เพราะฝ่ายกัมพูชาวางกำลังไว้ฝ่ายเดียวซึ่งผิดหลักปฏิบัติ แต่ตอนนี้เราสามารถเข้าไปได้แล้วตามเงื่อนไขที่ตกลงกัน และล่าสุดตอนที่กัมพูชาพาคณะทูตทหารไปดูพื้นที่ ก็ยังเห็นว่าทหารไทยเราได้เข้าไปควบคุมพื้นที่นั้นอยู่ด้วย นี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ ที่แสดงให้เห็นว่ากองทัพไทยเราไม่ได้ยอมเสียเปรียบ และสามารถทวงคืนพื้นที่ของเรากลับคืนมาได้ พร้อมทั้งหาทางออกร่วมกัน เพื่อลดความขัดแย้งในอนาคต คุณผู้ชมมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ หรือมีมุมมองอื่น ๆ ที่อยากจะแชร์ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ